สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องขายดี Channel เรามีวิธีทำกล้วยแขกนะคะ หรือว่ากล้วยทอด มันทอด เผือกทอด เป็นสูตรพิเศษที่ทางช่องขายดี Channel คิดค้นขึ้นมาเป็นอย่างดี สำหรับนำไปทำขายได้เลยค่ะ รับรองว่ากรอบนอกนุ่มในขายดีจนลูกค้าต้องกลับมาซื้อซ้ำๆแน่นอนค่ะ วิธีทำจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาเตรียมแป้งกันก่อนค่ะ โดยเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดผสมลงในถ้วยผสมเลยนะคะ ส่วนผสมแรกเราจะใช้แป้งข้าวเจ้า สามร้อย กรัมค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นแป้งสาลี หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ ต่อมาเป็นผงฟู แปด กรัมค่ะ เกลือ แปด กรัมค่ะ แป้งทอดกรอบ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยงาขาวจำนวน ห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำปูนใส หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ สุดท้ายตามด้วยกะทิ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิลิตรค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดของแป้งที่เราจะนำไปใช้ทอดกล้วยทอดเผือกแล้วก็มันกันนะคะ ต่อมาให้เรานำตะกร้อนะคะ มาผสมแป้งให้เข้ากันค่ะ ผสมไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าแป้งจะเข้ากันได้เป็นอย่างดีค่ะ และพอเราใช้ตะกร้อคนแป้งไปเรื่อยๆนะคะ สักพักแป้งก็จะเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน โดยที่จะเหลวประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อได้เหลวประมาณนี้ก็ถือว่าแป้งเป็นอันใช้ได้พร้อมนำไปทอดแล้วนะคะ โดยที่เราจะนำกล้วยนำเผือกแล้วก็นำมันมาชุบแป้งและนำไปทอดค่ะ นี่ก็คือของทั้งหมดที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะทอดวันนี้นะคะ อันนี้เป็นเผือกค่ะ ผ่าให้ได้ประมาณนี้นะคะ มันเทศค่ะ มันม่วงค่ะ ถัดไปคือมันแครอทนะคะ และกล้วยเราจะผ่าก็ต่อเมื่อเราพร้อมที่จะทอดแล้วนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้กล้วยดำและช้ำค่ะ ถัดมาเป็นใบเตยนะคะ อันนี้เราจะใส่หลังทอดเพื่อที่จะเพิ่มความหอมค่ะ และเมื่อเราเตรียมของพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทอดกันค่ะ โดยให้เรานะคะ เทน้ำมันลงในกระทะให้เต็มประมาณนี้เลยนะคะ โดยใช้ไฟปานกลาง รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนนะคะ แล้วถึงจะนำกล้วย นำเผือก และนำมันชุบแป้งแล้วลงไปทอดค่ะ และอย่างที่ได้กล่าวไปในต้นคลิปนะคะ ว่าเราจะยังไม่ผ่ากล้วยจนกว่าเราจะพร้อมทอดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้กล้วยดำหรือว่ากล้วยช้ำนะคะ ระหว่างนี้เรารอน้ำมันร้อนอยู่ เราจะมาผ่ากล้วยกันค่ะ โดยกล้วยหนึ่งลูกนะคะ ผ่าให้ได้เป็นสี่ส่วน ความหนาดูได้จากตามคลิปเลยค่ะ ระวังอย่าให้หนาหรือว่าอย่าให้บางจนเกินไปนะคะ แล้วเมื่อเราผ่ากล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำกล้วยลงในอ่างผสมที่เราผสมแป้งเตรียมไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นผ่าให้ครบทั้งหวีนะคะ แล้วเราจะนำไปทอดกันค่ะ และเมื่อน้ำมันได้ที่แล้วนะคะ เราจะนำกล้วยที่ชุบแป้งไว้แล้วลงไปทอดกันค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปทีละชิ้นค่ะ และพอเราทอดไปแล้วสักพักนะคะ ให้เราใช้ที่คีบนะคะ คอยกลับขึ้นกลับลง แล้วก็ระวังอย่าให้ติดกันนะคะ ถ้าเขาติดกันก็แยกเขาออกจากกันค่ะ โดยที่เราอาจจะใช้ตะหลิวมาช่วยเพื่อเอาเขาออกจากกันก็ได้นะคะ แล้วก็ทอดโดยใช้ไฟปานกลางอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเหลืองสุกแล้วก็กรอบได้ที่พร้อมน่ารับประทานค่ะ พอเราทอดกล้วยไปสักพักนะคะ กล้วยของเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองค่ะ จะฟูกรอบขึ้นมาน่ารับประทานมากๆค่ะ และเคล็ดลับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือให้ใส่ใบเตยลงไปค่ะ จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับกล้วยมากขึ้นค่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ทางช่องขายดี Channel คิดค้นมาเป็นพิเศษ คิดค้นมาเป็นอย่างดี รับรองว่านำไปขายแล้วขายดีแน่นอน ลูกค้าติดใจกลับมาซื้อซ้ำๆแน่นอนค่ะ แล้วพอกล้วยของเราได้ที่แล้วนะคะ เราจะนำกล้วยเนี่ยตักใส่ตะแกรง แล้วเราก็วางพักไว้เพื่อให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ถัดมานะคะ ใช้ไฟปานกลางเช่นเดิมค่ะ เราจะมาทอดเผือกทอดมันที่เราเตรียมไว้นะคะ ทำแบบเดียวกันกับกล้วยเลยค่ะ ใช้แป้งตัวเดียวกัน นำเผือกนำมันไปชุบแป้งแล้วนำมาทอดในน้ำมันนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปทีละชิ้นนะคะ ระวังอย่าให้ติดกันเช่นเคยค่ะ และนี่นะคะก็คือกล้วยแขกทอด เผือกทอด มันทอด สูตรเฉพาะพิเศษจากทางช่องขายดี Channel ค่ะ สีเหลืองทองสวยน่ารับประทานมากๆ สูตรนี้นะคะ รับรองว่ากรอบนอกนุ่มใน นำไปขายแล้วเนี่ยลูกค้าติดใจกลับมาซื้อซ้ำๆแน่นอนค่ะ เป็นสูตรที่เราคิดค้นมาแล้วเป็นอย่างดีเลยนะคะ ต้นทุนไม่แพง นำไปขายขายดีมากๆค่ะ และยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะมีเมนูอะไรมาแนะนำ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ